ช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับน้องๆที่สนใจจะร่วมโครงการ ODOS Summer Camp 2026 นะคะหรือว่าโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษาค่ะซึ่งกำลังจะเปิดรับสมัครในวันที่ 1 กันยายนนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าให้ข้อมูลว่าหลังจากการได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากเยาวชนไทยทุกภูมิภาคทั่วประเทศในการเข้าร่วมโครงการ ODOS Summer Camp หรือโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษาซึ่งเป็นค่ายแห่งโอกาสภาคฤดูร้อนรุ่นแรกที่ดำเนินการโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมดีป้าจึงเตรียมพร้อมที่จะเปิดรับสมัครเยาวชนไทยเข้าร่วมโครงการ ODOS Summer Camp 2026 พร้อมกันในวันที่ 1 กันยายน 2568 ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะซึ่งช่วงเวลาของการรับสมัครนั้นจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนค่ะน้องๆที่สนใจนะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ odostaigov.go.th หรือจะเป็นเพจ Facebook ODOS Summer Camp ก็ได้ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะระยะเวลาในการออกเดินทางจะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปี 2569 นั่นเองค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทยทุกกลุ่มในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยได้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากบริษัทเทคโนโลยีในประเทศไทยทั่วโลกนะคะเป็นระยะเวลา 5-6 สัปดาห์หวังให้น้องๆได้รับทั้งความรู้แล้วก็ทักษะสำคัญเก็บเกี่ยวประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างแดนเปิดโลกทัศน์แล้วก็นำกลับมาส่งต่อและแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะเป็นแรงบันดาลใจสร้างสรรค์พลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศต่อไปค่ะซึ่งดร.วารินทร์ รัชนานุสรณ์รักษาการรองผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการของโครงการ ODOS Summer Camp นะคะท่านก็ย้ำว่าโครงการนี้จะเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับปวชนะคะปวสชั้นปีที่1แล้วก็นักศึกษาระดับอุดมศึกษาก็คือน้องๆที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ชั้นปีที่1อายุระหว่าง 16-20 ปีบริบูรณ์ณวันที่ผู้สมัครกดสมัครผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะคะแนนสะสมเฉลี่ยรวม2ภาคการศึกษาล่าสุดไม่ต่ำกว่า 2.5 หรือร้อยละ 62.5 คะแนนเฉลี่ยสะสมวิชาภาษาอังกฤษ2ภาคการศึกษาล่าสุดไม่ต่ำกว่า 3.00 หรือร้อยละ 75 แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ใน 878 อำเภอทั่วประเทศและ 50 เขตในกรุงเทพมหานครรวม 928 ทุนค่ะน้องๆก็จะได้ประสบการณ์การใช้ชีวิตแล้วก็ไปศึกษาในต่างประเทศนะคะจะได้ยกระดับทักษะทางด้านของดิจิทัลจากเจ้าของเทคโนโลยีซึ่งก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี AI Machine Learning Cloud Computing Quantum Computing เป็นต้นนะคะน้องๆจะได้แรงบันดาลใจมาต่อยอดในการเลือกสายการเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไปค่ะผู้สนใจนะคะอย่าลืมว่าช่วงของการรับสมัครนั้นจะเริ่มวันจันทร์ที่ 1 กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ผ่านช่องทางของแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ
Teen News.